สร้างความยั่งยืนในโลกธุรกิจยังไงให้ work ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่8บรรทัดครึ่งพอดแคสต์สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาเช่นคุณนะครับ อยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของเพจ8บรรทัดครึ่งนะฮะวันนี้นะครับจะขอเล่าถึงเรื่องเทรนด์ที่ผมคิดว่าทุกโลกธุรกิจตอนนี้ต้องพูดถึงนะนั่นเรื่องของ sustainability นะครับ คือในเรื่องของ sustainability เนี่ยมีหลายเรื่องมากนะแต่เรื่องนึงที่ผมว่าน่าสนใจมากคือเทรนด์ความยั่งยืนของโลกธุรกิจจากนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่ง Mega Trends ในโลกธุรกิจเนี่ย จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยผมจะ relate to ธุรกิจที่เขาเรียกว่าธุรกิจ MICE นะฮะซึ่งเป็นธุรกิจที่มาแรงๆมากนะครับคือ MICE เนี่ย ย่อมาจาก Meetings Incentive Conference and Exhibition นะครับซึ่งเมืองไทยเนี่ยก็จะมีหน่วยงานหนึ่งนะฮะชื่อว่า TCEB นะครับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการนะฮะซึ่งดูแลในเรื่องอยู่นะฮะเรื่องนี้อยู่ Mega Trends เนี่ยแล้วก็เรื่องนวัตกรรมเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วข้อมูลที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยจะร่วมกับ Trend Watching นะฮะซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านเทรนด์ผู้บริโภคชั้นนำระดับโลกเนี่ยมาเอามาวิเคราะห์นะฮะแล้วก็สกัด Mega Trends มาให้ฟังกันนะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญในการทำธุรกิจในปัจจุบันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยเรื่อง awareness นะฮะหรือการรับรู้ประเด็นหลักๆของแบรนด์เนี่ยให้เป็นที่จดจำโดยเฉพาะการนำเสนอ sustainability ความยั่งยืนผ่านสินค้าและความเป็นแบรนด์เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะฮะในยุคนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องจับตาโลกวันนี้นะฮะว่าทำไมธุรกิจต้อง sustainable นะครับหลายๆท่านทราบดีอยู่แล้วครับว่าการปรับใช้แนวธุรกิจความยั่งยืนเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับคือการที่เราจากสถานการณ์อย่างเช่นโรคระบาดโรคโควิดเนี่ยปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มันรุนแรงขึ้นเนี่ยมันส่งผลนะฮะให้ธุรกิจเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวปรับแนวทางมากขึ้นนะครับที่จะมุ่งนำเสนอจุดหมายขององค์กรนะที่เรียกว่า purpose เนี่ยมากกว่าผลกำไรซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นทางรอดของธุรกิจในยุคนี้เลยนะฮะเพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมี sustainable lifestyle มากขึ้น นะครับ แล้วก็เพื่อที่เราจะตอบโจทย์ชีวิตของคนยุคปัจจุบันนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยการทำธุรกิจมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วหนึ่งในเป้าหมายที่สำคัญของโลกธุรกิจยุคนี้เนี่ยถ้าให้จับต้องได้เลยเขาเรียกว่า SDGs นะฮะ Sustainable Development Goals นะครับซึ่งเป้าหมายการพัฒนาเนี่ยถูกกำหนดขึ้นโดยองค์การสหประชาชาติหรือเราเรียกว่า UN นะครับ คือโลกต้องดีขึ้นภายในปี 2030 นะฮะแล้วเป้าหมายนี้เนี่ยจริงๆมีทั้งหมด 17 เป้าหมายด้วยกันนะฮะหลักๆนี่ก็คือเรื่องของระดับคุณภาพชีวิตทั้งในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมแล้วก็ สิ่งต่างๆให้ควบคู่ไปด้วยกันนะฮะซึ่งการที่องค์กรจะมีนโยบายสอดคล้องกับเทรนด์ต่างๆด้านความยั่งยืนเนี่ยมันไม่เพียงแต่จะให้ประโยชน์ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเท่านั้นนะฮะ ต่อพนักงานเองต่อบุคลากรในองค์กรเองโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาชอบเรื่องพวกนี้มากนะครับเพราะฉะนั้นการ retain talent ก็มีความสำคัญนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยอย่างเช่นพวกอุตสาหกรรมบริการเนี่ยไอ้เทรนด์พวกนี้มันมาแน่นอนนะครับ แล้วก็เทรนด์ความยั่งยืนที่ผลต่ออุตสาหกรรม MICE นะที่ผมพูดไปเนี่ยจริงๆมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาด้านต่างๆนะเช่นการขาดแคลนทรัพยากรนะซึ่งจริงๆส่งผลเสียต่อธุรกิจ hospitality อย่างแรงเลยนะครับการผลักดันเรื่องความยั่งยืนเนี่ยจะมีบทบาทที่สำคัญมากนะที่จะเกิด movement เรื่องเหล่านี้นะครับ ซึ่งเทรนด์พวกนี้นี่มันเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะในปี 2020 เนี่ย คนประเทศอังกฤษนี่เขาบอกเลยนะฮะว่า 55% บอกว่าแนวคิดเรื่องความยั่งยืนนั้นมีความสำคัญนะครับและหลายๆประเทศก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับ องค์กรหลายๆองค์กรตอนนี้ก็จึงเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะ จากการที่เรียกว่า CSR นะครับมาทำ Sustainable Business กันมากขึ้นนะครับ อย่างบริษัท SCG อย่างเงี้ยก็มีบางซื่อโมเดลนะฮะเป็นโครงการบริหารจัดการขยะตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับก็เริ่มต้นมาจากภายใน SCG เนี่ยแหละครับแล้วขยายผลมายังครอบครัวหรือชุมชนนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง ลิงก์กับเรื่องของพวก circular economy นะครับ การทำธุรกิจนะครับให้เกิด ecosystem ที่ทำนำของกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับซึ่งโรงงาน SCG นะจะมีถังสำหรับใส่เศษอาหารอย่างเงี้ยซึ่งเอาเศษอาหารพวกนี้เอาไปทำปุ๋ยนะครับหรือเอากลับมาใช้ในต้นไม้ภายใน SCG บางซื่อเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆนะครับที่หลายองค์กรเริ่มทำแล้วนะฮะ การเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านความยั่งยืนเนี่ยจริงๆจึงถูกนะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรม เลยนะครับที่คิดว่าองค์กรจำนวนมากเนี่ยต้องปรับปรุงเพื่อให้มันดีขึ้นนะฮะตัวอย่างนโยบายสิ่งแวดล้อมอันหนึ่งนะที่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมทำออกมาเนี่ยเขาจัดโครงการอย่างเช่นโรงแรมสีเขียวนะหรือว่า Green Hotel เพื่อที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้โรงแรมเนี่ยใช้โลก ให้โรงแรมกรีนมากขึ้นเนี่ยนะฮะเช่นมีการประชาสัมพันธ์รณรงค์กิจกรรมต่างๆนะครับการลดใช้น้ำการอนุรักษ์พลังงานนะครับหลายๆคนไปเที่ยวตอนนี้ก็จะรู้ว่าที่โรงแรมก็จะพยายามบอกว่า ผ้าเช็ดตัวนะฮะหรือผ้าคลุมเตียงจะซักหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะครับก็เพื่อทำให้เกิดการประหยัดน้ำมากขึ้นนะฮะ การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มิตรกับสิ่งแวดล้อมนะการจัดเก็บขยะนะมา จัดแยกต่างๆนะครับการออกแบบสถาปัตยกรรมอาคารสถานที่นะครับที่ประหยัดพลังงาน เรื่องพวกนี้เนี่ยจริงๆตอนแรกเราพูดเรื่อง Green Hotel นะเป็นแบบนี้นะมีตัวอย่าง Green Hotel อันหนึ่งซึ่งเขาก็ใช้ทำกันอยู่สักพักแล้วอย่าง Marriott สุรวงศ์เนี่ยก็ทำอยู่นะฮะติดตั้งอุปกรณ์ฝุ่นละอองไม่ แก้ PM 2.5 ปิดไฟประหยัดพลังงานนะ Zero Waste นะครับ เรื่องพวกนี้จริงๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ good to have นะฮะเป็นเรื่องที่จริงๆแล้ว ลูกค้าในอนาคตเนี่ยจะมองหา องค์กรธุรกิจที่มีส่วนผสมของสิ่งเหล่านี้อยู่เข้าไปด้วยในการทำธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การใช้หลักการไอตัว ESG principle นะครับ ESG เนี่ยเป็นคำที่ใช้เรียกผลกระทบของธุรกิจต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมนะฮะ รวมถึงความมั่นคงและความโปร่งใสขององค์กรด้วยนะครับ ซึ่ง environment ESG ก็คือ environment นะครับแล้วก็เรื่องของ social เรื่องของ governance นะครับเรื่อง leadership ค่าตอบแทนผู้บริหารการตรวจสอบบัญชี สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้องสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับเพราะฉะนั้น environment การใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ social บริหารทรัพยากรบุคคลอย่างเป็นธรรมเท่าเทียมนะ governance การดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใสอันนี้คือเทรนด์ของธุรกิจในอนาคตนะเพราะฉะนั้นการ sustainable เนี่ยหลายๆคนเข้าใจว่าเป็นแค่เรื่องสิ่งแวดล้อมจริงๆไม่ใช่นะจริงๆมันเรื่องพื้นฐานการบริหารจัดการที่ดีนะครับขององค์กรนะครับซึ่ง เรื่องพวกนี้เนี่ยก็จะถูกนำมาใช้วัดผลในการทำธุรกิจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผู้บริโภคจำนวนมากที่ผมเล่าไปนะเริ่มตระหนักถึงเรื่องเหล่านี้แล้วนะฮะแล้วเขาก็จะเลือกแล้วว่าธุรกิจไหนที่มีนโยบายเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่คนในอนาคตหรือคนในปัจจุบันเนี่ยเขาจะเริ่มเข้าไปดูว่า ไอสิ่งเหล่านี้ มันมีอยู่ในองค์กรหรือเปล่าแล้วเขาจะเลือกจะใช้บริการของธุรกิจแบบนั้นนะฮะนโยบายเบื้องต้นอย่างเช่นพวก circular economy นะครับเศรษฐกิจหมุนเวียนแนวทางในการออกแบบกระบวนการผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยสามารถนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมนะฮะCircular economy เนี่ยเป็นธีมหลักเลยนะครับใครที่ทำในธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง manufacturing หรือแม้แต่ธุรกิจ hospitality เนี่ยให้ลองนึกถึงธีมนี้ดูนะครับว่า เราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะ นำ วัสดุที่เราใช้แล้วเนี่ยนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ในองค์กรของตัวเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งซึ่งพูดกันเยอะคือเรื่องของก๊าซเรือนกระจกหรือเรียกว่า net zero นะครับ net zero นี่เป็นเป้าหมายการลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลกอยู่แล้วนะครับทีนี้ในองค์กรจะทำยังไงนะจะลดการใช้พลังงานยังไงนะจะใช้พลังงานอะไรบ้างนะครับวิธีที่ง่ายสุดก็คือการประหยัดการใช้พลังงานใช้พลังงานทดแทนนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้ก็คือจะได้นับไปเลยนะฮะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถที่จะนับได้และคนก็ให้ความสำคัญนะครับ ซึ่ง กลับมาที่เรื่องของการจัดงานไอ้ MICE ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะฮะไอ้ธุรกิจ MICE ไอ้เรื่อง Meeting Incentive Convention Exhibition เนี่ย รูปแบบ Hybrid Option เนี่ยจะเริ่มมีการพูดถึงมากขึ้นนะเพราะว่าเมื่อก่อนก็มีพูดถึงออนไลน์ออฟไลน์ใช่ไหมมีช่วงนึงโควิดก็จะออนไลน์อย่างเดียวตอนนี้จะกลับมาเป็นแบบรูปแบบ Hybrid มากขึ้นนะฮะ Event Industry เริ่มกลับมาแล้วนะครับ Virtual Event ต่างๆก็เริ่มมีเทรนด์ที่จะตามมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะยังอยู่ต่อไปนะครับคือเรื่องของ Hybrid นะครับ การจัดงานแบบ virtual เนี่ยมันทำให้การลดการใช้การขนส่งนะจริงๆแล้วถ้าคุณพูดถึงการจัดงานโดยที่ไม่ต้องมีคนวิ่งไปในที่อีเวนต์เนี่ยแล้วมีออนไลน์แล้วทำได้ดีเนี่ยจริงๆแล้วช่วยเรื่อง ESG นะครับเพราะว่ามันไม่ต้องมีการขนส่งเนาะไม่ต้องมีอาหารอะไรเงี้ยก็ลดการใช้พลังงานได้เยอะพอสมควรนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการรูปแบบการจัดงานเนี่ย เป็น virtual เนี่ยช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมได้เยอะนะครับแล้วก็การจัดงานที่เป็น in person คุณก็ยังเลือกใช้วัสดุเรื่องของ circular economy ต่างๆแบบนี้มาได้เขาเรียกว่า low waste catering นะครับก็คือจัดงานแบบทำยังไงให้มี food waste น้อยที่สุดนะครับจัดงานยังไงให้สามารถมีการทำความสะอาดต่างๆนะครับมีอุปกรณ์ที่สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้มากที่สุดนะครับ สิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องพื้นฐานนะแล้วก็ซัพพลายเออร์ที่จะ สามารถเข้ามาทำงานในอุตสาหกรรม MICE ได้เนี่ยก็ควรจะผ่านการดูนะครับว่าซัพพลายเออร์เหล่านั้นเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะครับนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยการใช้พลาสติกเองการมีระบบควบคุมอุณหภูมิที่ทันสมัยการจัดการของเสียนะฮะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเริ่มคิดถึงแล้วนะครับในอุตสาหกรรม hospitality นะครับถ้าโฟกัสที่ hospitality นะซึ่งอุตสาหกรรม MICE เนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องทำการจัดงานแฟร์หรือนิทรรศการทั่วโลกเนี่ยเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่จริงๆที่สร้างขยะและมลพิษสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมพวกนี้ถ้าเกิดมีแนวคิดที่ยั่งยืนมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็น competitive advantage นะฮะในยุคนี้นะครับ
วันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก MICE Intelligence Center จากสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและก็นิทรรศการนะครับหรือว่า TCEB นะฮะ
แล้วก็ Trend Watching นะครับบริษัทที่ปรึกษาด้านเทรนด์ระดับโลกเลยนะฮะที่ร่วมมือกันสร้างสรุป Mega Trend ที่น่าสนใจมากๆไว้เพื่อให้คนทำธุรกิจ MICE โดยเฉพาะเลยนะฮะก็สามารถนำไปปรับใช้ในธุรกิจของตัวเองได้นะครับเพื่อสร้างความยั่งยืนกันนะครับโดยเฉพาะในธุรกิจ MICE ซึ่งเป็นธุรกิจที่ผมคิดว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะฝากกด subscribe 8บรรทัดครึ่ง podcast นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ